BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านนะคะ
ครับ
รายการ BuddyNews ค่ะ ดิฉันพานิชาปนัยเวชค่ะ
ดิฉันรุจิราวัลจัตวากุลค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันลักษณะของชิลๆแต่ได้ความรู้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักค่ะซึ่ง
อืม
แน่นอนก็มีคนจำนวนมากนะคะที่ได้เลี้ยงเจ้าน้องตัวนี้ค่ะ แต่ว่า
อืม
คือถ้าสำหรับเราสองคนเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้โดยเฉพาะเนาะ แล้วก็เรามีวิทยากรของเราค่ะที่มีความรู้เรื่องนี้แล้วเห็นแบบชีวิตประจำวันของวิทยากรของเราเนี่ยก็แบบ ดูสนุกนะ ดูแบบว่าผ่อนคลายแล้วก็มีสังคมมีเพื่อนๆนะคะ นั่นคือเกี่ยวกับการเลี้ยงนกค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะวิทยากรของเราแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณมนูศักดิ์แซ่เตียวค่ะ หรือว่าเรียกกันง่ายๆนะคะว่าพี่เตียวค่ะ สวัสดีค่ะพี่เตียว
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องเรียกว่าเป็นชื่อในวงการใช่ไหมเพราะว่าคนในวงการเขาจะรู้จักในนามของพี่เตียวใช่ไหม
<laughs>
เรียก
คะ
เรียกตั้งแต่เด็กอะครับผมเพื่อนส่วน
อ่
อ่
ใหญ่น่าจะเป็น
า
า
90กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับชื่อเรียกชื่อเตียวใช่
อืม
อ่า
อ๋อค่ะก็คือว่ารู้จักกันในนามของพี่เตียวเนาะงั้นวันนี้เราเรียก
ครับ ครับ
ชิวๆว่าเรียกว่าพี่เตียวเลยแล้วกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ แม้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าสัตว์ตัวนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยบางคนเขาก็ไม่กลัวเนาะบางคนคือเป็นสัตว์สวยงามค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะเป็นสัตว์สวยงามแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบเนาะแต่บางคนเขาก็เลี้ยงเพื่อความแบบพิสมัยดูเพื่อความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันเคยไปเห็นคลิปมาแบบว่าเลี้ยงเหมือนเป็นน้องแมวน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมาคอ
ครับ
ใช่
เคลียร์นัวเนียอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้เราเรียกกันว่าเป็นการเลี้ยงนกค่ะคุณทุกคนคะต้องเรียกว่าบางคนคิดว่านกเนี่ยบางทีเราเคยเห็นเมื่อก่อนเราจะเห็นแค่นกที่อยู่ในกรงที่เอาไว้แบบ
ใช่
ถ้าชาวบ้านเนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ชาวภาคใต้เขาเล่นเนี่ยเขาจะเล่นจะพวกแบบนกเขานกเขาชวาอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะน้องวาวมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆวันนี้ต้องถามก่อนว่าปกติเนี่ย
อืม
พี่เตียวเลี้ยงนกอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
ตอนนี้เมื่อก่อนเริ่มแรกๆอะครับก็คือเราก็ ไม่มีข้อมูลก็ซื้อมาเลี้ยง เรื่อยเปื่อยกลายเป็นว่ามัน
อืม
อ่า
บางตัวมันจะมีเสียงดังบ้างบางตัวมันไม่เชื่องบ้างนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับก็ลองซื้อเลี้ยงมาเรื่อยก็หลายตัวอยู่เหมือนกันจนล่าสุดสุดท้ายก็เหลืออยู่ประมาณสองตัวที่ว่าเรารู้สึกเลี้ยงแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่
ค่ะ
ของจริงก็ไม่
อืม
แนะนำนะว่าแบบให้ลองผิดลองถูกคือตอนนั้นมันหลายปีแล้วล่ะก็ประมาณสัก9
อืม
ปีที่แล้ว
โอ
โ
เดี๋ยวนี้
้
ห
ข้อมูลมันก็มีให้ศึกษาเยอะใน YouTube ในกลุ่มเลี้ยงมีกลุ่มเลี้ยงเฉพาะเกือบทุกจังหวัดครับของนก
ค่ะ
อ
แก้วเนี่ยื ให้แนะนำให้ศึกษาก่อนอย่าลองผิดลองถูกเพราะนกเขา
ม
อืม
มีชีวิตจิตใจด้วย เนาะแล้วก็เขาเชื่องมากเขามีความคิดเย่อะเยอะด้วยครับประมาณนั้น
อ่าใช อ่า
อืม แล้วราคาก็ไม่เบาด้วยนะลองผิดลองถูกไม่ได้
ค่ะเออ อืม
<chuckles>
บางตัวจริงๆนะครับนกเนี่ย
ใช่
บางตัวถ้าเป็นพันธุ์ค่อนข้างกลางถึงใหญ่เนี่ยมันจะมีความคิดเยอะคือเหมือนเจ้าของเราเนี่ยเรา เหมือนเราเลี้ยงเขาทุกวันเนี่ยดูแลเขาวันหนึ่งเราหายไปเนี่ย เขาเกิดความเครียดครับแล้วก็บางทีนำพามาสู่ว่าไม่สบายแล้วก็เสียชีวิตได้ตายได้อะไรประมาณนั้น
ค่ะ อ๋อ โอ้
เขาเซนซิ
ย
ก็เหมือนน้องหมาน้องแมวจริงๆเหมือนกันเหมือนกันประมาณเดียวกันครับความคิดก็เหมือนกัน
ทีฟเหมือนกัน อื ม
ครับ
อืม
อืมใช่เพราะบางคนเนี่ยอาจจะเห็นแบบ เหมือนกับอ่ะถ้าเกิดเป็นแฟนคลับก็พี่เตียวอะนะคะแล้วเห็นภาพของพี่ใน
ครับ
Facebook อะไรเงี้ยอุ้ยน้องน่ารักมากอยากเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคุณอย่าเพิ่งเริ่มมาจากการแบบน่ารักแล้วก็อยากเลี้ยงจะต้องศึกษาให้ได้มากๆเพราะว่า
ครับ
เราไม่ใช่แค่เลี้ยงเขาเล่นๆเนาะเราแบบเราต้องให้ความรักกับเขาอ่ะคือถ้าเกิดว่าเขามีเราเป็นเจ้าของมีแบบ
ใช่
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาแล้วอะเนาะเหมือนน้องหมาน้องแมวอย่างนี้
ครับ อ้าวเช่นกันเหมือนกันประมาณเดียวกัน
ค่ะแล้วคือนกแก้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามีหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะเหมือนกับของพ
จริงๆใช่
ี่เตียวเนี่ยจะเยอะมาก
ถ้ามันเยอะครับเยอะมันมีพวกที่เลี้ยงกันทั่วไปตามทั่วไปก็จะเป็นพวกเลิฟเบิร์ดมี sun conure มีหลายตระกูลครับพวกตระกูล
อ๋ อ
parrot จะเป็นตระกูลหางสั้น แล้วก็ที่พันธุ์ใหญ่สุดก็เป็นพวกมาคอ เหมือนอย่าง
อืม
รูปปั้น ในอเมซอนอะไรเงี้ยพวกมาคอตัวใหญ่ๆ
อ๋อ
อ๋อ
หางยาวๆครับแล้วมีพวกกระตั้วอีกกระตั้วสีขาวๆตัวใหญ่ๆมีเยอะจริงๆเยอะ
กระตั้ว อ๋อที่มันมีตรงนี้สิ
มี หงอนมีหงอนก็มีใช่ก็มีแยกออกไปอีก
อ๋อ
เหมือนกับน้องจะพูดเก่งด้วยนะ
ครับแต่ละสาย
ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นนกพันธุ์ใหญ่พันธุ์ใหญ่ขึ้นไปพวกกระตั้วแอฟริกันเกย์พูดเก่งครับ
อ
พวกืนั้น
ม
อ่าใช่
อ่าใช่เหมือนเราจะเคยเห็นกับพี่เฟิร์สครั้งหนึ่งพี่มีพี่คนหนึ่งเขาเลี้ยงอะนะคะแบบ
อืม
พูดเก่งมาก <laughs> พูดไม่หยุดเลย <laughs> แล้วแบบน้องจะตัวใหญ่ๆสีขาวๆ
ใช่เขาจะเรียนเสียง
ค่ะ
อ่าใช
น้องกระตั้ว่ เขาจะเรียนเสียงครับแล้วบางตัวเสียงจะเหมือนเจ้าของด้วยเสียงที่เขา
อืม โอ้
อ๋อ
ได้ยินคือสำเนียงจะเหมือนกันเหมือนกันเลยก็มีครับ
<laughs> เก่งมาก
โอ้ อันนี้ก็คือว่าก่อนเลี้ยงก็ต้องศึกษาก่อนหนึ่งเนาะต้องศึกษาก่อนว่าเขาเนี่ยต้องอยู่ในลักษณะแบบเราต้องเลี้ยงยังไงอะไรแบบนี้แต่พอมาเลี้ยงแล้วจริงๆฝึกยังไงให้เขาเชื่องอะคะ
ใช่ครับ
ใช
แบบบางคนเนี่ยให้เกาะตรงนี้อยู่เป็นนานมากอะ
่
จริงๆมันก็อยู่ที่สายพันธุ์นกด้วยบางพันธุ์เขาจะนิ่งบางพันธุ์เขาจะโซนอย่างเงี้ยมันจะอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์สายพันธุ์กลางขึ้นไปเนาะพวกตระกูล
อืม
parrot ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะนิ่งขึ้นมาหน่อยแต่เป็นนกเล็กๆเหมือน lovebird sun conure เขาจะโซนจะอยู่ไม่นิ่ง
ค่ะ อ๋อ
และติดอีกนิดนึงเรื่องพวกนกเนี่ยครับที่เรื่องศึกษาเนี่ยเรื่องเสียง
อ๋อ
เรื่องเสียงนี่เป็นปัจจัยหลักเลยที่มีปัญหากันเยอะ ในกลุ่มกันก็คือเสียงบางทีบางคนถ้าอยู่ในหอในอพาร์ตเมนต์เนี่ย
อ่
ไม่สมควรที่จะเลี้ยง
ใช่ใช่
า
เลย
ใช
ใช่ไม่ส่มควรจะเลี้ยงเพราะว่าเสียงดังรบกวนข้างห้องเงี้ย มีปัญหากันเหมือนกันพวกข้างบ้าน
อืม
<laughs> มีอยู่เหมือนกัน
<laughs>
ว่าเสียงมันร้องตลอดเวลาไงถ้าเป็นบางสาย
ค่ะ
อืมอืมอืม
พันธุ์นะครับ ใช่ใช่
โห
แล้วเสียงเขาจะเป็นออกแนวแหลมแหลมอ่ะ แบบ
ใช่ครับใช่
เหมือนเวลาเราแผดเสียงประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
โอ
ก็จะรำคาญกว่าพวกไก่หน่อยนึง
้
<laughs> ไก่ยังพอฟังได้อยู่แบบ
อ๋อ
อ่าใช่
ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็เคยเห็นแบบ
ยิ่งกระตั้วเนี่ย
อ่ะ
ดังมากๆเวลาเขาวากอ่ะเสียงแบบโอ้มันดังสุดๆเลย
จริง
ลองดูในคลิปใน YouTube นะครับเยอะเยอะอยู่
ค่ะ
เวลาเขาวาก
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าให้พี่เตียวได้แนะนำสักหน่อยสมมติว่าเราสองคนเนี่ยอยากลองเลี้ยงอยากเลี้ยงเนาะ
ครับ
พี่เตียวจะแนะนำยังไงบ้างว่าให้เราลองที่ประเภทไหนควรเตรียมตัวยังไงเตรียมสถานที่หรือว่าต้องเตรียมธรรมชาติให้น้องเขายังไงบ้างเบื้องต้นนะคะ
ครับ หลักๆหลักๆก็จริงๆไม่ อยู่ที่ขนาดนกอะครับ
ค่ะ
กรงเนี่ยก็ไม่ต้องใหญ่มากจริงๆก็พวกกรงพวกน้องหมาน้องแมวแต่ต้องเป็นตะข่ายเล็กมันจะเป็นพวกซี่เล็ก
อืม
มันจะป้องกันพวกหนูได้ระดับหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
อ่า ก็คือจริงๆอ่ะหนูอ่ะศัตรูตัวอันดับหนึ่งหนึ่งต้นๆเลยเรื่องเข้ามากินอาหารหนึ่งแล้วถ้านกเรายังเล็กเนี่ยเขาจะอาจจะกัดนกเรากินนกเราได้
อุ้ย
โอ้
ถ้านกโตไม่มีปัญหาประมาณนั้นด้วยครับ
โอ้
กินครับหนู หนูงูเงี้ย อ่า
อุ้ย
เคสเจอหลายเคสแมวแมวก็มีนะแมวก็คือเขามาแหวกกรงอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ
อืม
อ๋อ
เคยเจออยู่ในกลุ่ม
มือมันเข้าไปทำร้าย
ใช่ใช่ใช่ก็เตรียมก็หลักๆก่อนศึกษาก่อนเลยว่าเราชอบสายพันธุ์ไหนแล้วก็ศึกษานิสัยเขา
โอ้ อืม
เพราะแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเรื่องเสียงเรื่องนิสัยขนาดสี
ค่ะ
ก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย อ่า
อ่า
แต่จะมีแค่คล้ายคล้ายเขาโครงคือเป็นนกแก้วแต่ว่าขนสีขนาดมันจะเยอะเยอะมากเลยเป็นร้อยสายพันธุ์และในบ้านเราก็เป็นเยอะครับเป็นสิบสิบสายพันธุ์อยู่เหมือนกัน
อม อ๋อ
อื
แต่นกนกนิดนึงเรื่องเลี้ยงนกแก้วครับ
มค่ะ
นกแก้วไทยเลี้ยงไม่ได้นะครับผิดกฎหมาย แต่ผมจำชื่อตระกูลได้แม่นได้ไม่เยอะมีพวกนกแก้วโม่งนกแก้วโม่งพว
อ่าค่ะ อืม
อ่า
กกระลิง จำได้จำไม่ได้ละเป็นนกแก้วไท
ค่ะ
<laughs>
ย
ต้องศึกษา
เขาเป็นสัตว์สงวนครับเลี้ยงไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มีโทษมีโทษติดจับ
ค่ะ
โอ
ติดคุกด้วยติดคุกด้วย
้
อ
อื
ื
ม
ที่เลี้ยง
คือ
ม
ส่วนใหญ่จะเป็นนกนกนอกครับนก
ดีนะ ค่ะ
นกนอกนกจากเมืองนอกแล้วก็มาเพาะพันธุ์ในไทยแล้วก็ขายซื้อขายกันในไทยทุกวันนี้นะครับ
อื
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ม
ค่ะแน่นอนว่าเจ้านกเนี่ยจริงๆความเป็นนกเขามีอิสระเยอะนะคะจะให้เขาอยู่แต่ในกรงอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วเราก็จะเห็นพี่เตียวนี่แหละค่ะพาน้องไปบิน
อืม ไปเที่ยวใช่ไหม
ทำยังไงอะคะให้แบบน้องบินแล้วน้องกลับมาหาเราอะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ต้องเริ่มต้นก็คือเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่ลูกป้อนขนแบบ
อืม
ขนเพิ่ง ฟักจากไข่มาประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยแล้วเราเอามาเลี้ยงก็มาป้อ
ตัวเล็กๆค่ะ
โห
น ป้อนจนเขาโตก็ฝึกเหมือนหมาเหมือนแมวเหมือนน้องหมาน้องแมวครับฝึกเรียกให้มาหา เอาอาหารล่อเขาจะมีอาหารลูกป้อนก็คือใส่หลอดไซลิงเหมือนฉีดยา
อืม
อ่า
อืม
แต่ในวิธีการฝึกเนี่ยใน YouTube ตอนนี้เยอะมากมีคนสอนเยอะมากครับจริงๆอ่ะใช้สายสัมพันธ์คือถ้าเราสนิทกับเขามากยังไงอ่ะคือเราเล่นกับเขาทุกวันฝึกเขาทุกวันเนี่ยยังไงก็เชื่องครับแต่มันก็ต้องมีปรับ skill ในการไปฝึกก็คือเราฝึกจากในห้องนอนก่อน ในห้องปิดห้องปิดปุ๊บเรียกเขามาหาบ่อยๆหลายๆครั้งทุกวันทุกวันแล้วก็มันต้องมีฝึกมันจะมีขั้นตอนการฝึกใน
อ่า
YouTube อะครับก็คือฝึกให้เขาจากที่สูงลงมาหาเราเนี่ย
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าการปล่อยบินอิสระต้องศึกษา ให้เยอะครับเพราะว่าปัจจัยรอบนอกมันเยอะมากอย่างพวก เสียงเสียงเสียงดังบางทีนกเนี่ยไม่เคยออกนอกพื้นที่เนี่ยเราพาออกไปจะออกไปบินครั้งแรกเนี่ยไปเจอเสียงประทัดอย่างเงี้ยเสียงรถเร่งเครื่องดังๆอย่าง
เออ
อืม
เงี้ย เขาอาจจะตกใจแล้วเตลิดไปได้ อืม
อืม
อ๋อ
ประมาณนั้นด้วยจริงๆมันต้องเป็นขั้นตอนนะครับต้องใจเย็นๆในการ
ค่ะ
อืม
ปล่อยบินอิสระ
อืม
ไม่ควรแบบใจร้อนรีบรีบไปปล่อยเนี่ย ครับ
ค่ะ
คือเอาน้องเขาไปเที่ยวก่อนแรกๆเอาน้องเขาไปเที่ยว
นี่ ค่ะ
ไปเที่ยวตามที่ลานบินอ่ะมันจะมีกลุ่มบินคือแนะนำให้ไปตามกลุ่มบินเนาะเพราะว่ามันจะมีนกื
อ ม
หลายๆตัวบินรวมกันแล้วก็เขาได้ศึกษาพฤติกรรม
สวยงาม
ของ
อ๋อ
นกตัวพี่ได้อะไรประมาณนั้นด้วยครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
โอ
นี่ถ้าดูตามรูปนี่คือว่าพี่เตียวนี่พาไปหลายสถานที่มากเลยนะไปถึงเสม็ดทีอ่ะ
้ ใช่ เสม็ดบางชี
สวยมากเลย
ไปหมดครับไปหมดเพราะว่า
ค่ะ
ไอ้นี่ผมเลี้ยงมาหลายปีเลี้ยงมาเก้าตัวหนึ่ง9 ปีตัวหนึ่ง6 ปีละก็ค่อนข้างจะแบบว่าเชื่อง้เชื่องเราแน่นอนมันก็เหมือนเพื่อนเราแล้วแหละ
โอ
อ่า
ค่ะ
คือมันอาจจะมีไปเที่ยวนะมีแบบเตะเตะไปอยู่บนต้นไม้ไม่ยอมลง2-3 ชั่วโมงอ่ะแต่ว่าสุดท้ายเขาก็กลับมาครับ
โอ้ แรกๆที่เขาไปแบบ
คือถ้า
อ๋อ
หนีเที่ยวเราใจเสียไหมพี่เตียว
แรกๆครับแรกๆโอ้ตอนเลี้ยงใหม่ๆก็ใจเสียครับแค่นกหายโอ้ใหม่ๆคือนอนไม่หลับเลยครับ
เออเออ
เคยหายเหมือนกันหายในบ้านหายจากเมืองนี้แหละครับหายไป
อืม
มีคนจับได้แล้วก็เขาไม่ได้ประกาศหาหายไป2 เดือนกว่าจะเจอ
โอ
เอ้
ใจหายแย่เลยอืมอืม
อ แต่เคยเจอเคสที่ว่าของผมเนี่ยเล่นแต่เล่นแบบเล่นสนุกเพลินบนต้นไม้แล้วไม่ยอมกลับเลยตอนเย็นนะครับจนถึงค่ำพอตอนค่ำเขาจะไม่เคลื่อนย้ายแล้วเขาจะนอนละ เราก็ค่อย
อ๋อ
อ่า
มารับเขาตอนเช้า เขาไม่เรียกเขาตอนเช้า
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นอนบ่อยนี่ไอ
ตามใจ
ที่บนพระใหญ่ สวนสาธารณะเคยนอนอยู่สองสามรอบแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่แบบ
เหมือนเด็กเนาะ
อ๋อ
นิสัยจริงๆมันก็จะออกแนวแนวแมวมีอ้อนๆบ้างครับมีอ้อนๆให้เกาหัวให้
ดูดิดูดิดูดิ
มีให้เกาหัวด้วย
ให้เกาหัวให้นู่นนี่นั่นใช่ใช่ใช่
คือแบบพออยู่แล้วเราก็แบบ
อ่า
ลูบๆเขาไปแบบนี้เหรอคะ
โอ้ยภาพประกอบภาพประกอบเยอะอยู่
เออภาพประกอบเยอะค่ะเพราะว่าเท่าที่ดูนี่คือว่าจะบอกเมื่อกี้ที่บอกว่ามันมีกลุ่มด้วยจะมีกลุ่มแก๊งที่เขาเลี้ยงนกสวยงามจำพวกนี้ด้วยใช่
<laughs> ใช่ครับ ครับ
อืม
ไหมคะในกลุ่มเนี้ยค่ะพี่เตียวไป
ครับ
รวมกลุ่มกันได้ยังไงแล้วก็แบบกลุ่มเนี้ยเขาเลี้ยงอะไรกันบ้างหรือว่าแบบ ให้นกมาเป็นเพื่อนกันได้ยังไงอะคะ
อืมอืมอืม
อืมจริงๆนกมันเป็นสัตว์สังคมอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็เป็นบางตัวบางตัวก็มีอินดี้บ้างครับมีอินดี้บ้างแบบว่าไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อนก็มีมันก็จริงๆมันเหมือนคนเลยครับบาง
<laughs>
คนเออ
ตัวเชื่องมากบางตัวฉลาดสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยบางตัวฉลาดบางตัวดุบางตัวขี้อ้อนบางตัว
ค่ะ
คือก็นิสัยมัน จะไม่เหมือนกันทุกตัวแต่ว่านก
ค่ะ
อืม
บางตัวก็ลักษณะนิสัยก็เป็นไปตามสายพันธุ์คือจะมีหลักๆก็จะเป็นนิสัยหลักๆของเขาเนี่ยก็การรวมตัวจริงๆ
อืม
ก็เป็นกลุ่มคนรักนกเนี่ยเราก็มีกลุ่ม Facebook มีกลุ่ม Facebook อยู่แล้ว เหมือนของจังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่จริงๆจะ search หาดูมีเกือบหมดครับมีเกือบทั่วไทยเลยตอนนี้มีทุกจังหวัดมีทุกภาค
ค่ะ อืม
ของหาดใหญ่กลุ่มนกบินอิสระหาดใหญ่เนี่ยครับลอง search ดูว่ามันก็ขึ้นอยู่ ก็มีนัดรวมตัวนะนัดบินกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นัดดี
เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะไม่มี meeting เนาะเมื่อก่อนอาจจะมี meeting หมูกระทะบ้างเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่มี
อ๋อ
ว้า
ก็ดี
แล้ว
วสวย
เนาะแบบว่า
ของหาดใหญ่มีหลายกลุ่มอยู่
อ่าก็คือทั้งตัวน้องเจ้านกเองเนี่ยก็ได้ไปเจอเพื่อนๆเนาะเหมือนไปแบบโรงเรียนอะไรอย่างนี้แล้วตัว
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วตัวเจ้าของเองก็แบบมีเพื่อนมีสังคมก็ไปแบบเออนั่งกินนั่งปาร์ตี้กัน
อืม ได้ไปเจอกัน อืม
ส่วนใหญ่ก็คนเลี้ยงนกก็
อืม
จะเป็นคนอารมณ์ดีซะส่วนใหญ่ <laughs> ก็จริงๆปรับนี่เคยเจอเคสหนึ่งเคยเจอเคสหนึ่งเป็น
ค่ะ อ่า
วัยเกษียณแล้วแหละเขาเป็นโรคเขาเป็นไมเกรนรักษาไม่หายเหมือนประมาณก็คิด
โอ้
อืม
ความคิดเยอะนู่นนี่นั่นจนเขาเลี้ยงนกนี่แหละเขาหายเขาบอกว่าเขาหายจากโรคไมเกรน กับนกแก้วก็เหมือนเขามีเพื่อนเขามีเพื่อนคุยเขามีเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเคยเจออยู่เคสหนึ่งที่ตรัง
อ๋อ เป็นสัตว์เลี้ยงบำบัด ใช่ไหมเป็นนกบำบัดแบบ
ก็ประมาณนั้นด้วยเหมือนมีเพื่อนเหมือนมีเพื่อนนะครับใช่ใ
บำบัดให้เรา อ๋
อืมอืม
ช่ ประมาณนั้น
อ โห เขาน่ารักมากเลยนะคือถ้าดูตามภาพเนี่ยคือหนึ่งคือเราต้องศึกษาก่อนสองคือฝึกเขาสามแล้วก็พาเขาออกสังคมบ้างเพราะว่าเขาเป็นสัตว์สังคมอย่างที่พี่เตียวบอกใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเองเงี้ยโอเคแล้วล่ะหนึ่งเราต้องศึกษาใช่ไหมคะสองเตรียมกรงเตรียมอะไรให้เขาใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะไปแบบเรียนรู้เข้ากลุ่มนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าในทุกจังหวัดตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าหลายๆคนเขาก็นิยมเลี้ยงกันด้วยเนาะ
ครับตอนนี้นิยมมากเพราะหนึ่งตอน <laughs> พอช่วงโควิดเนี่ยเหมือนกับบางคนจะว่างกันเยอะก็จะหาอะไร
ใช่ใช่
คุยกับนกอ่ะ
ทำก็
ใช่
<laughs> ไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับนก
ศึกษา นกขาดตลาดอยู่นะเคยได้ยินข่าวตลาดอยู่บางสายพันธุ์ที่เนี่ยช่วงโควิดนกพวกราคาไม่กี่บาทเนี่ยหลักประมาณหลักพันเนี่ยขาดตลาดอยู่บ้างเหมือนกันเพราะว่า
โอ้
อ
ไม่มีนกให้
ื ม
คนเลี้ยง
โอ้ราคาก็ค่อนข้างที่จะแตะหลักพันขึ้นอัพขึ้นไปเลยใช่ไหม
อ่ามีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ประมาณ ที่จริงหงส์หยกเป็นนกสวยงามแต่ว่าไม่ถึงกับเชื่องครับหงส์หยก เชื่อง
ค่ะ
หายากมากที่มันเชื่องเชื่องจริงๆอ่ะก็คือจะสตาร์ทเป็นเลิฟเบิร์ด
อืม
เป็นนกเลิฟเบิร์ดนกแก้วเลิฟเบิร์ดก็อยู่ประมาณสัก 500
ค่ะ basic เลยใช่ไหมคะ
400-500
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะเริ่มเลี้ยงเนี่ยเริ่มจากเลิฟเบิร์ดก็ได้ก็คือว่าเป็นแบบ
อ๋อ
basic เลยราคาก็ไม่สูงมาก
อ่าก็อีกอย่างก็ต้องศึกษาจริงๆจังๆก่อนครับว่าชอบไหมเพราะว่านกเล็กเนี่ยความฉลาดก็จะน้อยลงตามขนาดนกครับก็ตามขนาดสมอง
อืม
ประมาณนั้น
อ๋อ
เหมือนกับว่าเหมือนอย่างมาคอเนี่ยเขาเทียบกับ เขาเรียกเทียบกับสมองเด็กอ่ะเขาบอกว่าได้ถึง4 ขวบอยู่
โอ
ประมาณนั้นต้องหาข้อมูลดูนะอันนี้ไม่เป๊ะ
้ ก็เรียนรู้แล้วนะเด็ก4 ขวบก็คือว่าสมองเขาเป็นแบบเด็กอนุบาลอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วอ่ะ
ครับ ครับ ความรู้เรื่องเขาจะเยอะมากอะไรเหมือนด่าเขาเนี่ยตะคอกเขาก็จะรู้เยอะรู้เยอะกว่าอะไรนกเล็กๆอย่างเงี้ยู
อ๋อ เอ็นด
อื
อ่า
ม เขาพูดได้
ค่ะแสดงว่า อ่า
อืม
คือสอนในการพูดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราสอนแล้วก็เขาก็พูดตามเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
พูดเก่งไม่เก่งก็เป็นเฉพาะตัวนกอีกบางพันธุ์เดียวกันเนี่ยอยู่ที่คนสอนคนสอนบางคนแทบไม่สอนเลยเขาก็เรียนเสียงเองแต่บางตัวสอนถ้าคนฝึกเก่งๆก็จะพูดเก่งพูดได้ประโยคยาวๆร้องเพลงได้เป็นท่อนอย่างเงี้ยก็
อืม
โอ้โห
มีครับ เป็นฝรั่งอ่ะร้องเป็นโอ้คือเป็นท่อนยาวๆเลยอ่ะร้องได้อยู่
ค่ะโอ้
อืม
เก่งอ่ะ
แต่ก็ต้องศึกษานะว่าสายพันธุ์ไหนที่มันพูดเก่งๆเราก็ต้องดู แต่ส่วนใหญ่
ค่ะ
ค่ะอ่าเนี่ยแบบ
พูดเก่งจะแพง
อ่าเหมือนภาพ
พูดเก่งจะ
ความเก่ง
อินเสิร์ตเมื่อ
แพง
ใหญ่
กี้อะค่ะเป็นคลิปเหมือนแบบที่พี่เตียวบอกเลยว่าเหมือนเราทำการแบบป้อนแล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่ที่เขาแบบเล็กๆเนาะ
อืม
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ ดูอืม
พี่เตียวต้องโชว์แล้วล่ะว่าวันนี้เลี้ยงตัวไหนอะไรอยู่บ้างนี่ให้คุณผู้
อ่
อ๋อเดี๋ยวมาโชว์
ฟังได้เห็น
า
ตัวหนึ่งเนาะอีกตัวหนึ่งถ้าเอาออกมาเดี๋ยวกลัวมันเตะเตะเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง
โชว์ตัวโชว์ตัว ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคได้ค่ะเดี๋ยวรอนะคะ
คุณ ผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่กำลังยอดฮิตตอนนี้นะใครที่แบบว่าเอ๊ะไม่อยากเลี้ยงอะไรที่แบบตัวไม่ใหญ่มากเนาะแล้วก็อยู่ในกรงหรือว่าอาจจะนานๆทีพาออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยเลือกดูก็ได้เนาะเลือกนกเนี่ยดูก็ได้ว่าเออเนี่ยนกสวยงามตอนนี้มันมีหลายพันมีหลายพันหลายเขาเรียกอะไรจะพูดว่ายี่ห้อก็ไม่ได้เนาะเขาเรียกมันแตกแตกออกไปอ่ะ
อืม ใช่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 
เพศอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วน้องมาแล้ว
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
นี่ Diamond อ๋อ
ว้า ว
อุ๊ย เลมอน
โอ้โห
ไดมอนด์ไดมอนด์
อุ๊ย
ไดมอนด์
ไดมอนด์
อ่า
อ่า
อ่ะตัวนี้พันธุ์อะไรคะ
นี่ อันนี้ลูกสาว
ลูกสาวโถสวยจังลูก
<laughs> 6 ปีแล้ว
โอ้6 ปีแล้ว
หก
ตัวอีกตัวจะเป็น
อุ้ยสีเขียว
โหเชื่องมาก
ตัวผู้เป็นกาดีน
อุ้ยอุ้ย
ค่ะ อันนี้มีความสามารถ
อย่างนี้
อ่า
พิเศษอะไรบ้างไหมคะตัวนี้
ไม่มีครับปล่อยบินอิสระอย่างเดียว เกาะไหลได้ทั้งวัน
แต่ให้เขากลับมาก็โอเคแล้วใช่ไหม
ไม่ ค่อยได้ฝึก ไม่ค่อยอะไรนะครับ
แล้ว
แค่แบบว่าไม่ได้มีความสามารถพิเศษแต่ว่าให้เขาแค่บินกลับมาหาเราเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ใช่แต่นี้บางทีมันต้องเป็นที่สถานที่โล่งๆเนี้ยเหมือนที่ในแถวบ้านอะไรผมไม่ค่อยได้ปล่อยมันเหมือนกัน
หน้างงอ่ะเขาทำหน้างง
ไม่
<laughs>
ค่อยได้ออกมาช่วงนี้
อ่าเขาอ้อนไหมคะเขา
อ๋อ
<laughs> เพิ่งพาไปบินอาทิตย์ที่แล้ว
อ้อนไหมตัวนี้
อืม
อ๋อ
เนี่ย มันก็เหมือนแมวอะครับชอบให้เกา นี่นี่นะ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โหตะมุตะมิมากเลยลูกสาว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นะคะนี่ต้องบอกว่า
คือคือ
ไม่ค่อยได้ออกมาเล่นที่บ้านช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า
มี plan
ว่า
อ
อีกไหมคะพี่เตียวมี plan ที่จะเลี้ยงเพิ่มไหมคะในอนาคต
ืม
ไม่แล้วครับเพราะว่าเลี้ยงนกเนี่ยไม่เลี้ยงมากๆบางทีมันมีอิจฉากันด้วย
อ๋อ
อ๋อ
อ่าใช่เหมือนอย่างเราเล่นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะกัดเราก็มีนะก็เลยจริงๆเลี้ยงแนะนำที่จริงเลี้ยงจริงเลี้ยงตัวเดียวเนี่ยจะเชื่องมากเลยเพราะว่าเหมือนเราเป็นคู่เขา
อ๋อ ค่ะ
อืม
แต่พอถึงวัยที่แบบต้องมีคู่อย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องหาคู่ให้เขาเพื่อที่จะ ยังไงอ่ะเป็นคู่ของเขาอ่ะใช่ใช่
ค่ะ
อืม
อืม
อ่าเพิ่งทราบเหมือนกันเนาะแบบบางครั้งเราเห็นแบบเขาเลี้ยงกันเยอะๆแต่ก็เพิ่งทราบว่าแบบมีความอิจฉากันด้วย
ใช่ใช่
มีครับมี
อื ม
นี่คือสังเกตจริงๆอ่ะไม่เคยสังเกตก็มาสังเกตอยู่เหมือนกันพอเราจับอีกตัวเนี่ยเราจะไปจับอีกตัวเนี่ยมันกัดเราอะไรเงี้ยเป็นครับเป็นก็เลยว่ามันมีอิจฉากันคือเล่นมันต้องเล่นทั้งคู่เล่นด้วยกันสองตัวเงี้ยเล่นพร้อมๆกัน
โอ้ อ
ค่
แต่ถ้าเลี้ยงตัวเดียวจะไม่มีปั
ืม
ะ
ญหาจะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เลย
ค่ะ
เลี้ยงตัวเดียว แต่ว่าเราต้องดูแลเขาว่าแหละเราต้องเล่นกับเขาบ่อยๆถ้าเหมือนเลี้ยงตัวเดียวปุ๊บ เราไม่ดูแลเขาอยู่ดีเราแบบเราไม่สนใจเขาเลยเขาก็เกิดอาการเครียดแล้วก็ไม่สบายได้บางที
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ประมาณนั้น
ถ้าเกิดว่าเขาไม่สบายอย่างเงี้ยเราต้องดูแลเขายังไงหรือว่าจะมีโรงพยาบาลรักษาแบบเฉพาะทางไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
อ่าอันนี้ อืม
อ๋อถ้าเหมือนกับอาการเบื้องต้นบางทีก็ถามกันในกลุ่มก่อนก็ได้ครับเอ้ยน้องเขาเป็นอย่างนี้นะตาเขาบวมอะไรเงี้ยทำยังไงได้บ้างก็จะมีคนแนะนำมีคนแบบว่าเคยมีประสบการณ์แนะนำแต่ถ้าน้องแบบอาการหนักนกแก้วเสียอยู่อย่างเดียวเขาเก็บอาการครับคือวันหนึ่งที่เราเห็นเขาหนักแล้วเนี่ยคือเขาส่วนใหญ่ก็จะใกล้จะไปแล้วอ่ะ
อืม อืม เก็บ
โอ
เขาเก็บอาการเก่งคือเป็นด้วยสัญชาตญาณของนกอะครับคือจะไม่
้ย
อดทนเนาะ
แสดงให้เราเห็นเลยว่าเขาอ่อนแอเขาไม่สบาย
โอ
ประมาณนั้น
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นเฉพาะทางก็บ้านเราจะมีอยู่น่าจะมีอยู่สักที่สองที่
้
เป็นรักษาเฉพาะทางแต่ต้องเป็นรักษาเฉพาะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางนะจะดีกว่าครับอืม รักษานกเฉพาะทาง
อ่า
โอ้โห
เลยครับผม
อืม
แสดงว่าคนที่เลี้ยงอ่ะต้องสนิทจริงๆถึงจะแบบดูพฤติกรรมเขาออกว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปตอนนี้เขาผิดปกติไป
ก็ต้องสังเกตพฤติกรรม บางทีถ้าเขาเป็นเหมือนแบบเป็นหวัดก็จะมีน้ำมูกเหมือนกันมีไอมีจามเหมือนกันครับใช่ใช่
อ่ะเขาพูด
<laughs> มีอันนั้นสังเกตง่ายอยู่
น่าเอ็นดูเนาะ
ครับครับ
อันนี้เขากำลัง
อ่านี่คือ ใช่ไหมแบบมีได้ยินเสียง
ลุกดิก เหมือนเขาคุยอ่ะเขาอยาก
ก็ว่าร้องเนี่ยร้องเรียกกันอีกตัวหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
อีกตัวมาออกไม่ได้มัน ไอ้นู้นมันดุ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้จะอิจฉาไหมเนี่ย
อะไรนะ
แล้วพาเจ้าตัวนี้ออกมาเราจะอิจฉาไหมอุ้ย
น้อง Diamond โถลูกสาวอุ้ยหมุนแบบ full turn ให้ดู
นี่จริงๆ เขา friendly ครับเพราะว่าผมเลี้ยงมา5-6 ปีไม่เคยกัดใครเลย
อ่า
แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งดุมากกัดโดนกัดเป็น10
อ่ะ
คนละ
<laughs>
โอ้โห แต่ว่าซนใช่ไหมคะอีกตัวหนึ่ง
แต่ ไม่เชิงซนครับแต่เขาไม่ค่อยให้จับแล้วพักหลังเพราะว่าอายุเขามากแล้วเขาห่วงตัวแต่ก็เชื่องอยู่คือเอาไปปล่อยบินอะไรก็ยังปกติอยู่จับได้นิดหน่อยแต่เอามาเล่นอย่างนี้ไม่ได้ละ
อ๋อ
อืม
<laughs> เล่นนานๆไม่ได้ละ
อืมโหนี่ก็เนาะแบบแต่ละช่วงวัยของนกแต่ละสายพันธุ์โอ้โหองค์ประกอบเยอะมากเลยที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาอ่ะอืม
ใช่ใช่ ใช่ใช่เยอะมากเยอะมากต้องศึกษาดีๆเลย
ค่ะฟังแล้วจากตั้งแต่ตอนต้นนี่ก็คือเหมือนกับเหมือนที่พี่เตียบอกว่าจะมีกลุ่มคนรักนกแต่ละจังหวัดนะคะแล้วของสงขลาหาดใหญ่เราเนี่ยแหละค่ะคือเหมือนกับจะไปกันหลายที่เลยนี่คือเขาก็จะนัดกันก่อนใช่ไหมคะสถานที่หลักๆนี้ก็จะ
อ่า ใช่
อุ้ยสวยอะ
เป็นที่ไหนบ้างอะคะ
ก็หน้ามัสยิดกลางสงขลา
อ่าฝั่งลพบุรีราเม
อืม
ตรงหน้ามัสยิดเลยที่สระน้ำอะครับแล้วก็มันจะมีข้างหลังมัสยิดเขาเรียกกันหลังมัสยิดก็คือเป็นริมคลองร5คือเลยมัสยิดไปนิดนึงจะมีริมคลองข้างถนนขับเข้าไป
ศ ค่ะ
อ่
อะครับแล้ว
อืม
า
ก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็น พระใหญ่สวนสาธารณะ
อืม
ครับผมจะมีหลักๆแค่สามที่นี้แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเมื่อก่อนอาจจะมี
ค่ะ
meeting ก็คือไปบินหาชายหาดสมิหลาบ้างอะไรบ้างนะครับเดือนละครั้งแต่ช่วงนี้ก็คือโควิดด้วยก็เลยไม่ได้รวมตัวกัน
อื ม
อ่
อืม
อ่
าอ่ะ
จริงๆงาน
า
ก็ต้อง
นกก็มีปีละครั้งเนาะในงานเกษตรอ่ะแต่พอโควิดไปมันก็เงียบไปงานนกที่งานเกษตรมีทุกปี
อ๋อ โอเค ค่ะ
ประมาณนั้น
โอ้โหนี่ถ้าดูตามภาพนี่คือว่าโอ้โหแบบ
นี่หลังมัสยิดในภาพเนี่ยหลังมัสยิดริมคลอง
เป็นแบบ meeting ทั้งคนทั้งนกเลยอ่ะ
อ่าครับบางทีก็
อืม
เอาไปปิกนิกเอาเสื่อไปเอาของกินไปนั่งกินกัน
น่ารัก
มีบ้าง
อืม ก็คือคนกันเองอยู่แล้วคือรู้จักกันในกลุ่ม
<laughs> เนาะ
จะรู้จักกันหมดครับก็คือสมาชิกใหม่เข้ามาเขาก็สักแป๊บก็รู้จักกันหมดละ
อยู่แล้วแหละ เออ
อ่
อ่ะ
ในคลิปนี้น่า
รู้สถาน
า
จะนานแล้วเนาะ
ที่แล้ว
คลิปนี้น่าจะนานแล้ว
ค่ะก็คือรู้สถานที่แล้วนะรู้จักกลุ่มเพจกันแล้วใครที่สนใจอย่างเงี้ยเข้าไปติดตามกลุ่มเพจกันได้แล้วก็ถึงจะไม่ได้เลี้ยงก่อนแต่เราไปดูคนอื่นเขาก่อนก็ได้แล้วก็ว่าเออเนี่ย
ครับ อ่า แนะนำไปดูจริงๆไปดูในกลุ่มบินก็ดีครับได้เห็นตัวจริงได้สัมผัสเลยว่า เฮ้ยนกมันไซส์นี้น้ำหนักมันเท่านี้อะไรเงี้ยเออมันน่ารักจริงไหมอะไรเงี้ยเออก็ดีครับถ้าแบบเราไปดูในกลุ่มก่อนตอนบินอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมโอเคน่ารักมากเลยโถน้อง Diamond มีการโชว์ตัวด้วยเนาะเมื่อกี้มีหมุนแบบ
<laughs>
ฟูเทิร์นให้เราได้ดูรอบๆตัวด้วยแล้วก็พูดคุยด้วยเนาะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าแบบสนใจนะอยากเลี้ยงอยากไปศึกษาขอคำปรึกษาจากพี่ๆกลุ่ม คนเลี้ยงนกได้เลยเนาะก็เข้าไปหาได้แล้วก็ทางเพจเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลยทีเดียวนะคะแล้วที่อยู่ในกลุ่มนั้นเนาะถ้าเกิดว่ายังไม่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยยังไม่มี
ได้ครับได้ ครับ
การ คิดว่าจะเลี้ยงแต่ยังไม่เลี้ยงเนี่ยไปดูวิธีการไปดูน้องๆก่อนได้แล้วติดตามทางเพจนั่นแหละว่าเขาจะ meeting กันที่ไหนเขาจะไปนัดเจอกันที่ไหนยังไงกันบ้างก็คือไปติดตามน้องๆกันได้อย่างเช่นน้อง Diamond วันนี้ดูสิโอ้โหสีสวยมากเลยอ่ะ
อืม ใช่
นะคะ
ลูกสาว
อันนี้
สวยงาม
ลูกสาว
อันนี้ present นิดนึงรู้สึกถ้าเป็นปล่อยบินอิสระนะครับที่เลี้ยงอิสระเนี่ยตัวนี้มีตัวเดียวในไทย
ฮะตัวนี้นะเหรอน้อง
อ่า
Diamond นี่เหรอ
ใช่ถ้าเป็นสายพันธุ์เนี้ยก็คือที่มีปล่อยบินอิสระในงาน
อ่า
meeting อะไรพวกเนี้ย present เลยว่า <laughs> มีตัวเดียวในไทยส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงมีเลี้ยงอยู่ประปรายครับแต่ว่าเลี้ยงอยู่ในบ้านไม่ได้เอามาบินอิสระอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
เป็นปัญหายากนิดนึง
อุ้ยรู้สึกดีใจแล้วเนี่ยที่แบบน้องมาโชว์ตัวให้เราได้เห็นนะ
ใช่ นะคะ นะคะคุณผู้ฟังก็เนี่ยค่ะติดตามกันได้เลยเรื่องของคนเลี้ยงนกเนาะแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะมีกลับมา
ครับ
fever ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยความชอบแล้วก็ความนิยมของใครหลายๆคนเนาะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องแมวน้องหมาเนี่ยธรรมดาไปละเลี้ยงนกดูนะคะเพื่อที่จะแบบว่าช่วยฟื้นฟูเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันเขาคุยนะเขาคุยนะแล้วเขาอ้อนด้วยนะ
อืม ใช่ เป็นสัตว์บำบัดด้วย อืม อืม
เขาแบบเป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องมากด้วยถ้าเรารู้จักเลี้ยงเรารู้จักเลี้ยงเรารู้จักรักเขาอะเนาะเอาวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่เตียวมากๆเลยที่ร่วมพูด
โอ้
ครับ
คุยกับเราแล้วก็พาน้อง Diamond มาโชว์ตัวนี่มีการแบบ กรี๊ดโชว์เบาๆหนึ่งครั้งเอาละค่ะวันนี้ต้องบอกลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ทุกคนไปติดตามเพจกันด้วยนะคะของพี่เตียวแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆที่เลี้ยงนกสวยงามที่หาดใหญ่กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย น้อง Diamond
<laughs>
พูดด้วย